สวัสดีครับวันนี้เราจะมาให้อาหารหมูโดยใช้แหนแดงกันนะครับ
ครับผมก็สวัสดีครับเดี๋ยววันนี้มาให้อาหารหมูกับน้องอะไร
ผู้ดิตครับ
น้องผู้ดิตนะครับโดยใช้แหนแดงเนาะนะครับผู้ดิตมีหมูกี่ตัวตอนนี้
สี่
สี่ตัวไหน
ตัวนี้ชื่ออีท
อีทอ่าแล้วตัวไหนอีก
ตัวตัวที่มาอยู่ตรงนี้ก็คือ ก็คือไผ่ดำตัวนั้นหน่อไม้
อ๋อไผ่ดำ อ๋อตัวนี้คือไผ่ดำกับหน่อไม้แล้วตัวนี้ล่ะ
อูดอู้พี่อูดนี่เก่งมาก
อูด อ๋ออูดเก่งมากเลยใช่ไหม
แต่เป็นตัวเมีย
อ่าแต่เป็นตัวเมียอ่า
ตัวใหญ่ด้วย
อ่าเป็นตัวใหญ่อ่าเดี๋ยว วันนี้จะมาเอาแหนแดงใช่ไหมให้
ครับ
ส่วนมากให้แหนแดงเลยใช่ไหมเป็นอาหารหลัก
ค่ะเพราะว่าประหยัดอาหารดี
อ่า เอ่อประหยัดค่าอาหารดีป่ะเดี๋ยวพาไปดูบ่อแหนแดงใช่ไหมอยู่อยู่ตรงไหนบ่อแหนแดง
อยู่นู่น
อยู่โน่นอ่าเดี๋ยวพาไปดูบ่อแหนแดงกับน้องผู้ดิตกันนะครับ อ่านะครับอันนี้คือบ่อแหนแดงใช่ไหมผู้ดิตอันนี้เลี้ยงไว้อันนี้เป็นบ่อดินนะครับบ่อดินเนาะ อันนี้ตักเอาอ่าเดี๋ยวตักขึ้นมา อ่าได้ไหมผู้ดิต อ่าเดี๋ยวให้ปู่ช่วยนะครับ อันนี้เป็นบ่อแหนแดงที่อ่าเลี้ยงไว้นะครับตอนปล่อยลงแค่ อ่าหนึ่งกิโลเองนะครับเนาะแต่มันเกิดค่อนข้างเยอะมากนะครับอันนี้ไม่ได้เลี้ยงอะไรเลยนะครับแหนแดงตัวนี้ก็คือปล่อยตามธรรมชาตินะครับมันก็จะมีบ่อ กบนะครับตรงโน้นเนาะนะครับบ่อกบบ่อปลาดุกก็อ่า เวลาเปลี่ยนน้ำกบนะครับเปลี่ยนน้ำปลาดุกก็จะปล่อยลงมาบ่อนี้นะครับมันก็จะมีเศษพวกขี้กบหรือเศษอาหารกบหรือเศษน้ำเสียจากบ่อกบก็จะลงมาเป็นอาหารของแหนแดงตรงนี้เนาะ อันนี้เป็นแหนแดงพันธุ์ไมโครฟิล่าเนาะนะครับ นะครับเขียวเลยนะครับอันนี้ก็เป็นอาหารหลัก เนาะผู้ดิตเนาะ ผู้ดิตแหนแดงนี้เอาให้อะไรบ้าง
หมูไก่
ให้หมูไก่
ปลา
ปลา
กบ
กบอ่ากินได้หมดแล้ววัวล่ะ
วัวก็ให้
อ่าวัวก็ให้ใช่ไหมอ่า
นี่
ไหนแหนแดงนี่ไงครับแหนแดงพันธุ์ไมโครฟิล่านะครับเนี่ยก็ค่อนข้างเขียวนะครับเนาะเขียว นะครับบ่อที่เลี้ยงก็ควรมีแสงแสงแล้วก็ควรมีร่มเนาะถ้าเราเลี้ยงกลางแจ้งก็อาจจะใช้สแลนคลุมนะครับอันนี้ผมเลี้ยงในบ่อดินนะครับเนี่ย ก็มีต้นไม้นะครับคอยปกคลุมเนาะ เลี้ยงง่ายนะครับแหนแดงอันนี้เลี้ยงแหนแดงโดยที่ไม่ต้องเลี้ยงนะครับก็คือไม่ได้ทำอะไรเลย
แค่ปล่อยไว้
นะครับก็เขียวมากปล่อยไว้
แค่ปล่อยไว้กำหนึ่งแล้วก็รอมันก็จะค่อยๆดัน
อ่า ครับอันนี้ตักทุกวันใช่ไหมผู้ดิตอ๋อเยอะแล้วใช่ไหม
แบบมัน นี่แล้วมันก็จะค่อยๆกระจายกระจายกระจายมาจนเต็มบ่อแบบนี้เลย
อ่าไป อันนี้หมูกี่ตัวนะ
หมูสี่ตัว
อ่าสี่ตัวให้เยอะไหมครั้งหนึ่ง
ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เพราะว่าจะผสมแกลบ
เอ่อ
อยู่
อ่าผสมผสมลำอยู่เนาะนิดนึงอันมันเป็นข้าวบดเนาะ
ต้อง
ป่ะอันนี้ให้สี่ตัว
ปะ
อันนี้แหนแดงโปรตีนก็จะค่อนข้างสูงนะครับเนาะป่ะเดี๋ยวผู้ดิตเอาไปให้นะครับ อ่าเดี๋ยวตามน้องผู้ดิตไปเลยนะครับ
นี่คือกบเล็กที่ให้แล้วก็ยังเหลืออยู่บ้าง
อ๋ออันนี้ก็คือกบเนาะเอาแหนแดงให้นะครับ
ยังเหลือ
ป่าเดี๋ยวลองหว่านให้ให้กบตัวนี้ดูสิผู้ดิตอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ไม่นี่เนี่ยบ่อนี้อ่าเดี๋ยวให้ปู่หว่านให้ก็ได้
กินเลย
อ่ามันกินอยู่นะครับเนี่ยปกติก็ให้แหนแดงนะครับเป็นอาหาร นะครับ
เดี๋ยวเขาก็ขึ้นมากินเอง
อ่าเดี๋ยวเขากินเองนะครับมาบ่อนี้นะครับ ก็ยังมีเศษแหนแดงเหลืออยู่นะครับเนาะมีเศษแหนแดงหลงเหลืออยู่ อ่านี้บ่อกบอันนี้เป็นปลาดุกนะครับปลาดุก
ปลาดุกนี่จะกินเร็วกว่า
อ่า อันนี้ก็จะกินเร็วกว่ากบอ่ะเนี่ยเดี๋ยวสังเกตนะครับเนี่ย อันนี้ก็ให้แหนแดงนะครับเนี่ยปลาดุกนะครับเนี่ยอันนี้ก็โตแล้วเนาะ อ่าเห็นไหมครับ
เสียงหมูหิวแล้ว
อ่านะครับโปรตีนก็ค่อนข้างสูงเนาะป่ะเดี๋ยวเราไปให้หมูกันนะครับ อ่าเดี๋ยวก็ปล่อยปลาดุกนะครับเดี๋ยวเรากลับคืนมาดูว่าเนี่ยที่เอาแหนแดงให้ปลาดุกตัวนี้นะครับหลังจากเราให้อาหารหมูเสร็จนะครับอ่าแหนตัวนี้จะเหลือหรือจะหมดนะครับเนี่ยดูสังเกตที่กินนี้จะหมดแล้วนะครับ ป่ะเดี๋ยวไป เอาแหนแดงให้ หมูก่อนนะครับ อันนี้ไก่ละผู้ดิต เอาให้ไหมแหนแดง
ให้
อ่าถึงไหม
ไม่ถึงให้
อ่าเดี๋ยวให้ปู่เอาให้ไป อ่าเดี๋ยวแหนแดงให้นะครับอันนี้เป็นไก่ไข่ลูกผสมนะครับ อ่าให้เลยนะครับเนี่ย เห็นไหมครับ
ตัว
อ่าไก่ก็จะกินเองนะครับเนี่ย อ่าแล้วก็ทิ้งไว้เลยนะครับเนาะนะฮะ
ไก่ก็กินเร็วเหมือนกัน
อ่ากินเร็วใช่ไหมเนี่ยไก่ก็ชอบเนาะ
มีเห็ดแดงด้วย
อืมมีเห็ดด้วยเนี่ย
มีเห็ดแดงด้วย หนึ่ง สอง
อ๋อมันตายแล้วป่ะเดี๋ยวไปให้
สาม สี่
อาหารหมูนะครับ
สี่ดอก
อ่าก่อนให้อาหารล้างก่อนเนาะ ใช่ไหมผู้ดิต
เห็ดสี่ดอกน่าจะเกิดจากหมูสี่ตัวเนี่ยแหละ
อ่าเห็ดสีดอกนี่เกิดจากหมูสี่ตัวเห็นไหม อ่านี่หมูนะครับเนี่ยมันเห็นแหนแดงแล้วมัน
เจ๊
ค่อนข้าง หิวมากเลยนะผู้ดิตนะ โอ้โหตัวนี้ ค่อนข้างดุใช่ไหมผู้ดิต
อุด
หรือมันหิวมันหิว
ไม่อุดค่อนข้าง
อ่าก็จะมีอะไรบ้างผู้ดิตอันนี้คือเศษอาหารใช่ไหม
อุดค่อนข้างใจ่ดี
อาก็จะมีเศษอาหารนะครับที่เรา
อุด
อ่า
อุด
เหลือนะครับจากการทานอาหารแต่ละวันเนาะเศษอาหารแล้วก็ตัวนี้เป็นอะไรผู้ดิต
ลำ
อ่าลำหมดแล้วนี่อันนี้เป็นข้าวบดนะครับเนาะข้าวบดนะครับ
แล้ว ต้องต้องต้องไปบดใหม่อยู่ที่บ้าน
อ่าไปบดใหม่อยู่ที่บ้านเพราะว่าข้าวราคาถูก แล้วก็เอามาบดที่บ้านมีเครื่องบดใช่ไหมผู้ดิต
มี
อ่าเป็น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 โรงสีใช่ไหม อ่าโรงสีบดข้าว
ปวกก็สามารถเอาให้ปลาได้
อ่าไหน อ่านี่ปลวกให้ปลาป่ะเดี๋ยวเดี๋ยวมาดู อ่าหมูหมูอ่าเดี๋ยวผู้ดิตเปิดนี่ไงอันนี้คือข้าวบด
พี่อุ๊ด ข้าวบดมาแล้วข้าวบดมาแล้ว
อ่าบดมาแล้วนะครับอ่าเดี๋ยวเอาจานออกเอาจานออก
โอ้
อ่าเดี๋ยวผู้ดิดดูนะครับข้าวบดนะครับไม่ใช่ลำเนาะ อ่าเป็นข้าวที่
ข้าวบด
เอามาบดนะครับเป็นข้าวที่เรากินนะแต่ว่ามันเป็นข้าวเก่าเนาะ นะครับผ่านไปสองปีแล้วนะครับหรือ อ่าข้าวตัวไหนที่มันเป็นอาจจะเกิดเชื้อราเรื่อกันแล้วแต่นะครับเนาะเราก็ไม่ได้ขายนะครับเพราะราคามันถูก ถูกกว่าลำเนาะเราก็เลยเลือกวิธีการบด นะครับเนาะเอามาบดให้หมูอ่าไหนดูซิ
นี่ นี่เลย
นี่ข้าวที่บดนะครับเนี่ยก็รวมกันทั้งอ่าทั้งทั้งรำนะครับแล้วก็เศษอ่าข้าวเนาะนะครับเนี่ยมันก็จะเป็นทั้งทั้งรำแล้วก็ปลายข้าวรวมอยู่ในอ่าในในอ่าที่เดียวเลยเห็นไหมฮะ
แล้วก็ให้คู่กับแหนแดงวัวก็ให้คู่กับแหนแดง
อ่า อ่าใกล้คู่กับแหนแดงอ่าเดี๋ยวมาดูแหนแดงผู้ดิดอ่าเดี๋ยวให้เฉพาะแหนแดงดูก่อนนะครับ
ไหน
อ่าหมูจะกิน ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวอ่าเดี๋ยวไม่ดูไหนผู้ดิด
กินอร่อยอร่อยมาก
เห็นไหมกินไหมผู้ดิด
กิน
โอ้โหเห็นไหมฮะ
สังเกตได้ว่าให้อาหารเหมือนอะถ้าใช้อาหารพวกเศษอาหารนั้นอันนี้แหนแดงกินเร็วกว่า
โอ้แหนแดงกินเร็วกว่าเศษอาหาร อ่าผู้ดิด อ้าวตักใส่เออตักใส่นิดเดียวมาพอแล้ว อ่าอ่านี่ก็ผสม
อีกไง อีกไง
รำอ่าอ่าโอเค
อ่าเลย
นะครับรำหรือข้าวบดนะครับเนี่ยมันก็จะกินรวมกันเลยใช่ไหม อ่ามาดูตัวนี้เดี๋ยวใจเย็นพอดิดนะเดี๋ยวให้ถ่ายด้วยระวังนะระวังระวัง
อีกหน่อย โอ้อีกหน่อย
เอออ่าพอแล้ว อ่าเห็นไหมฮะก็เป็นแหนแดงนะครับเป็นอาหารหลักเนาะแล้วก็มีรำนะครับรำหรือเศษข้าวบดนะครับ
ปู่บอกว่าตัวนี้อย่าพึ่ง
เอามาให้เนาะ
ปู่บอกว่าตัวนี้อย่าพึ่ง
อ่า อ่าเดี๋ยวมาดูตัวนี้ อ่าเดี๋ยวเอาแหนแดงอาจจะเอาแหนแดงหรือเอาข้าวใส่ก่อนก็ได้พอดี
ให้เอาแหนแดงก่อน
อ่าระวังระวังระวัง อ่าดูอ่า
อุ๊ดมาแล้ว
ยังไงอ่านี่ไงครับ อ่าแล้วก็เอาลำ
อุ๊ดลิ้น
เออพอแล้วนะครับ
เต็มหน้าเลย
ใส่นิดเดียวนะครับเนาะเนี่ยแหนแดงเป็นอาหารหลักเลยนะครับสำหรับให้หมูนะครับ
เต็มหน้าเลย
กินดีมาก นะครับเนี่ยอันนี้หมูสี่ตัวนะครับเน้น แหนแดงเป็นอาหารหลักนะครับแล้วก็มี ข้าวบดนะครับแล้วก็มีเศษอาหารเนาะนะครับที่ จะเป็นเศษ อาหารต่างๆนะครับที่เราเหลือนะครับจาก ข้าวในแต่ละวันแล้วก็จะมีถังไว้นะครับมีถังไว้ที่บ้านนะนะครับเพราะเวลามีเศษอาหารเหลือหรือเศษผลไม้นะครับเนาะเปลือกผลไม้หรืออะไรแล้วก็ใส่ถังไว้นะครับใส่ถังไว้ นะครับ
แล้วก็น้ำอันนี้เป็นน้ำเก่า
น้ำเก่า
หมูจะชอบกินมาก
หมูจะชอบชอบกินมากเพราะหมูชอบกินสกปรกใช่ไหม
รูจักรจั่น
อ่ารู้จักรจันทร์มันออกแล้วไป
มีหลายรูเลย มีหลายรูเลย
อ่าเดี๋ยวมาดูเขากินซิผลิตหมูกิน เนี่ยครับเนี่ย
โว้
หมูนี้ก็คือไม่ได้เลี้ยงหัวอาหารเลยเนาะอันนี้เป็นหมูหมูดำหรือหมูป่านะครับ อ่านี่ก็จะเป็นหมูดำหรือหมูป่านะครับที่ที่เราเลี้ยงไว้เนาะ อ่ามีอยู่สี่ตัวตอนนี้มีตัวไหนท้องแล้วผู้ดิตมีไหม
มี
ตัวไหนตัวไหนไปดูหน่อยสิ
ตัวสุดท้าย
อ่าตัวสุดท้ายท้องแล้วได้
อูด
ชื่ออู๊ดได้กี่เดือนแล้ว ท้องได้กี่เดือนแล้ว ถามปู่สิ อ่าประมาณสองเดือนใช่ไหมผู้ดิต สองเดือนแล้วปกติหมูท้องนะครับก็อยู่ที่ประมาณ นะครับสี่เดือนอันนี้สองเดือนแล้วนะครับเนี่ยสังเกตท้องเขาก็จะ เริ่มอ่าหย่อนแล้วนะครับนมก็เริ่มเริ่มออกออกเต้าแล้วนะครับ ก็แยกนะครับแยกมาไว้นะครับ อ่าเนี่ยแล้วขี้มันล่ะผู้ดิตอ่าขี้หมูล้างไปไหน
ให้ปลา
อ่าล้างลงให้ปลาเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมาล้างขี้หมูนะครับเดี๋ยวให้มันอ่ากินก่อนเนาะนะครับเนี่ยสังเกตเขาจะค่อนข้างชอบนะครับ อ่านะฮะอันนี้ก็คือ พามาดูนะครับอ่าเลี้ยงหมูนะครับเนาะ
ก็ต้องใช้น้ำด้วย
อ่าเดี๋ยวใช้น้ำนะครับเดี๋ยวค่อยล้างนะครับเนี่ยล้างพวกเศษอาหารนะครับให้ นะครับวันนี้มีโอกาสมา
ล้างขี้
ให้อาหารนะครับอ่าเดี๋ยวล้าง
ล้างล้างตอนกินอาหารสะดวกดี
อ่าอันนี้ล้างทุกวันใช่ไหมผู้ดิต
ทุกวัน
เนาะ อ่าเนี่ยครับก็ล้างลงไป
หรือว่าหรือว่าถ้าถ้าล้างไม่หมดรอรอมันแห้งแล้วค่อยแล้วค่อยกวาดไปไปใส่ไปใส่พวกปุ๋ยผักต้นไม้เป็นปุ๋ยคอก
อ๋อครับเอ่อถ้าเราไม่ล้างออกก็ปล่อยให้มันแห้งแล้วก็เอาไปเป็นปุ๋ยใส่พวกผักพวกต้นไม้เนาะ
เป็นปุ๋ยคอก
นะครับเออเป็นปุ๋ยคอกชั้นดีเลยใช่ไหมผู้ดิต
หรือว่าผสมกับปุ๋ยคอกของวัวก็ได้
เออหรือผสมกับปุ๋ยคอกของวัวเนาะ โหกินอร่อยมากนะผู้ดิตเนี่ยดูดูหมูกินเนี่ย
เดี๋ยวพาไปดูที่หมูกับข้างหลัง
อ่าเดี๋ยวพามาดูด้านหลังนะครับอ่าเดี๋ยวพามาดูด้านหลัง
รางไหลมา
อ่า
มีปลากินด้วย
เอออ่าเดี๋ยวเดี๋ยวพาไปดูนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวมันไหลลงด้านหลังพอดีว่าปลาเนาะ ปลาก็ได้ประโยชน์จากขี้หมูใช่ไหมพอดี ไหนไหนมันไหลลงหรือยัง
ไหลลงแล้ว
อ่าเดี๋ยวไหนไหนไหนเดี๋ยวไปดูผู้ดิตนะครับด้านหลัง
ไปแล้วไปแล้ว
อ่ามาแล้วนะครับเนี่ยไหนผู้ดิตอ๋อเป็นรางแบบนี้นะครับ อ่าขี้หมูมาแล้วนะครับเดี๋ยวผู้ดิตก็จะเกลี่ย
โอ้กระเด็น
อ่าทำความสะอาด ผู้ดิตมาช่วยแบบนี้ตลอดใช่ไหม
ไม่ได้ตลอด
ไม่ได้ตลอด เป็นบางวันใช่ไหม
บางวันที่ที่
ที่ไม่ได้ไปโรงเรียน
ไม่ทำ ที่ไม่ได้ไปโรงเรียน
เออไหนไหนมันไหลลงตรงไหนหมูไหนดูซิ
นู่นปลาเริ่มมาแล้ว
อ่าไหลลงตรงนี้ก็ อ่าไหนเคลียร์ลงเคลียร์ลงไหน
ปลาเริ่มมาแล้ว
ปลานะครับเนี่ยอันนี้ก็เป็นอาหารปลา
ไปแล้วอีกก้อนหนึ่ง
อ่านะฮะเนี่ย
จะไปแล้วอีกก้อนหนึ่ง
นะครับก็จะเป็นอาหารของพวกปลานิลปลาตะเพียนนะครับ
ก้อนหนึ่ง
อ่าเดี๋ยวปลายังไม่มานะเริ่มมาแล้วนะครับปลาเริ่มมาแล้วเขาจะรู้เลยนะครับปลาเนาะทุกครั้งที่ อ่า ล้างนะครับข้อหมูนะฮะมาแล้วมาแล้วนะครับเนี่ย
มาเดี๋ยวกวาดไป
ส่วนมากเป็นปลาตะเพียนนะครับปลาตะเพียนปลานิลนะครับ เนาะ นั่นไงอ่าก็ล้างลงมาตรงนี้
นี่คือเศษขี้เก่าของเขาที่เขาเอาไปที่มันกองไว้ตรงนู้น
อืม
เยอะมาก
เยอะมากใช่ไหม อ่า ล้างลงนะครับ
มันจะลงไปแล้ว
อ่ามันจะลงไปแล้วใช่ไหม
ลงไปแล้วอีกรอบลงไปแล้วอีกรอบ
อ่า เดี๋ยวดูหมูก็ยัง กินอาหารอย่างอร่อยอร่อยนะครับเนี่ย
<laughs> ไม่สนใจเลย
อ่า หมูไม่สนใจเลย กินแล้วขี้ออกก็ไม่ล้างใช่ไหมผู้ดิต
<laughs>
ฮะ
เหลือเขียวก็ไม่ล้างไม่สนใจเลย
เออ กินแล้วขี้ออกไม่ล้างไม่สนใจเลย
สักนิด
อ่า
กินอย่างเดียว
กินอย่างเดียว
มาช่วยกันหน่อยสิ
เออ <laughs> บอกผู้ดิตบอกมาช่วยกันหน่อยสิหมูนี่ กินแล้วขี้แล้วให้ผู้ดิตมาล้างทุกวันเลยเนี่ย
เออ
ไม่รู้จักเข้าห้องน้ำเองเลย
เหนื่อยจริงๆโอ้ย น้ำก็กระเด็นใส่ขา
น้ำกระเด็นใส่ขาไม่เป็นไร
อืม
อ่า โอเคไหมผู้ดิตเนี่ย อ่า หมูเนี่ยดูตัวนี้หน่อยกินไหมผู้ดิตเนี่ย
ข้างหลังก็กินอย่าง เลย ยังเลย
โอ้ยยังกินแบบอร่อยอร่อยเลยนะเนี่ย
อืมนี่
อ่ะ กวาดเสร็จยังผู้ดิต
ยัง
หมดแล้วหมดแล้วใช่ไหมใกล้จะหมดแล้ว
โอ้ไป
อ่า สะอาดแล้วป่ะ เดี๋ยวไปไปดูหมูมันกินหมดหรือยังด้านหน้าป่ะ เอาไว้เอาไว้ไหมอ่า พอแล้วครับ อ่า อันนี้คือกวาดนะครับ ทำความสะอาดคอก ใช่ไหม
ช่วงนี้ก็นอนนะก็มีเยอะแล้ว
ป่ะ หนอนอะไร
อยู่นู่น
อ๋อ หนอนกล้วยนะครับ เนี่ย อันนี้ก็มีกล้วยป่ะ
กล้วย
เดี๋ยวไป ให้อาหารหมูนะครับ ไปดูว่ามันกินหมดหรือยังนะครับ ด้านหน้า ครับ อ่า เนี่ย ตัวนี้ก็
เยี่ยมเลย
อ่า หมดแล้วใช่ไหมพอดีอ่ามันจะหมดแล้วนะครับ
หมดแล้ว ต้องให้ซ้ำอีกรอบแล้ว
อ่า อันนี้มีสายเลือดหมูป่านะครับ เป็นหมูป่าเนาะนะครับ อ่า เดี๋ยวฉีดน้ำ นี่ก็อาบน้ำให้ด้วยนะครับ อ้วนนะครับ เนี่ยตัวผู้นะครับ ขนาดกินแหนแดงนะครับ นี่แหนแดงเป็นอาหารหลักนะครับ หมูก็ยังอ้วนท้วนสมบูรณ์นะครับ
อาบน้ำไปด้วย
อ่า ผู้ดิษเดี๋ยวดูซิ อ่า เดี๋ยวเพิ่มแหนแดงให้หน่อย ตัวนี้ต้อง บำรุงหน่อย เพราะว่ามีสองตัวนะครับ ก็จะให้เยอะหน่อยนะครับ อันนี้เลือดเลือดสูงนะครับ ตัวนั้นนะครับ ตัวหน้าด่างนะครับเนี่ยนะฮะ ตัวนี้ นะครับ เลือดหมูป่าจะค่อนข้างสูงนะครับ กว่าตัวอื่น อ่า นะฮะ
มาแล้ว
เห็นไหมผู้ดิษอ่า ให้อีกครับ
ไหนลึกไหม
อ่า ให้นิดเดียวนะครับ ไม่ได้ให้เยอะเนาะ แต่ละครั้ง นะครับ เพราะว่าโปรตีนของแหนแดงนี้จะค่อนข้างสูงเนาะนะครับ อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ หรือบางทีอาจจะถึง สามสิบ แล้วแต่เราดูแลนะครับเนาะ ขึ้นอยู่กับความเขียว ยิ่งเขียวเข้มเท่าไหร่นะครับ โปรตีนก็จะยิ่งสูงนะครับ การเลี้ยง
ไหนสุดไหน
แหนแดงเนาะ อ่า ดูตัวนี้ไหนผู้ดิษ
ไม่ต้องให้น้อยเพราะว่าเพราะว่ามันใส่น้
อ่า มันอยู่แค่ตัวเดียว โอ้โห อันนี้ก็
เนี่ย
เป็นมีตัวเมียกี่ตัวผู้ดิษ
หนึ่งหรือสองไม่รู้ใช่
อ่า ตัวเมียสามตัว ตัวผู้ตัวหนึ่งนะครับ ตัวผู้ตัวเดียว
แต่วัวตัวเมียสี่ตัว ตัวผู้สองเอง
อ๋อตัวผู้สองเองแล้วเป็นตัวเล็กอีกใช่ไหมตัวผู้
ตัวเล็ก
อ่าอันนี้ก็คือให้ วันละกี่ครั้งผลิต
วันละ
กี่เวลา ฮะ
สองครั้งเช้าเย็น
พอให้วันละสองครั้งเช้าเย็นใช่ไหม ก็แหนแดงเป็นหลักเนาะนะครับหมูสี่ตัวนะครับก็ อ้วนท้วนสมบูรณ์นะครับ อ่าเดี๋ยวเอาเศษอาหารอันนี้นะฮะ
มาแล้วนะ
หรือบางทีก็เป็นน้ำซาวข้าวนะครับเนาะบางทีเอาน้ำซาวข้าวนะครับเอามาเป็น เป็นน้ำสลับไว้หมัก อาหารนะครับบางทีเราก็ตักน้ำซาวข้าวมาไว้เวลามีเศษอาหารนะครับเนี่ยเราก็มาเทลงนะครับเทลงตรงน้ำซาวข้าวที่เรา เก็บไว้นะครับไว้ให้หมูเนาะนะครับ
เหมือนตัวตัวนั้นเป็นหมูป่าจริงด้วยเพราะว่ามีมีขนขึ้นขึ้นยาวสาม้เส้น
โอ มีขนขึ้นยาวนะครับเนี่ยเนี่ยผู้ดิตบอกว่าสายหมูป่านะครับเนี่ยนะฮะหมูป่าแท้ก็คือจะมีขนใช่ไหมด้านหลังนะครับเนี่ยเนี่ยสีขาวๆนะฮะอันนี้คือสายเลือดหมูป่านะครับ
หมูป่าแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์
อ่าหมูผู้ดิตบอกว่าหมูป่าแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะจะมีขนแซม
จะเป็นแบบนี้
นะครับเนี่ยตัวหน้าด่างนี่ก็เลือดเลือดค่อนข้างสูงเนาะนะครับ อ่านี่ก็ เสร็จแล้วใช่ไหมผู้ดิตเนี่ยเสร็จแล้ว นะครับสำหรับการให้อาหารหมูนะครับ
มัน ตัวนี้ไม่ใช่หมูป่าแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ตัวนี้น่าจะผสมตัวอื่นมาด้วย
อ่าผสมมา อ่าวันนี้มาให้อาหาร หมู โดยใช้อะไรผลิตให้เป็นหลัก
แหนแดง
อ่าให้แหนแดงเป็นหลักนะครับให้ทั้งหมูทั้งกบทั้งไก่แล้วก็ปลา นะครับเนาะก็ท่านใดที่เลี้ยงหมูหรือเลี้ยงกบเลี้ยงปลาเลี้ยงไก่ก็สามารถใช้แหนแดงเป็นอาหาร อ่าหลักได้เลยเนาะผู้ดิตเนาะ นะครับมันก็โตปกตินะครับเนี่ยอ้วนท้วนสมบูรณ์นะครับตอนเอามายังไม่อ้วนขนาดนี้เลยเนาะ นะครับตอนนี้ก็อ้วนท้วนสมบูรณ์ว่าโปรตีนเขาจะค่อนข้างสูงนะครับสำหรับ แหนแดงสูงกว่าอาหารหมูอีกด้วยซ้ำไปนะครับเพราะว่าอาหารหมูอยู่ข้างกระสอบก็โปรตีนก็ก็ไม่ถึงยี่สิบนะครับในโปรตีนจะค่อนข้างสูงมากนะครับ อ่าเดี๋ยว ป้าผลิตฝากช่องหน่อย
ช่องวิศวกรชาวนาครับ
อ่าฝากกดไลค์
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ สวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย
เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
อ่าเจอกันใหม่คลิปหน้าเอ้ายังไม่ได้ไปดูปลาเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูปลาก่อนไปนิดนึงนิดนึงอ่าที่ให้แหนไว้ไปดูว่าปลา กินหมดหรือยังใช่ไหมผู้ดิต
ไก่ก็หมดแล้ว
อ่าอันเนี้ยไก่
และอร่อยเกินไปจนกินกระจุยกระจาย
อ่ากินจะหมดแล้วอ่าเดี๋ยวมาดูปลาดูปลาไปก่อนก่อนปิดคลิปก่อนปิดคลิปเดี๋ยวมาดูปลาก่อนนะครับเพราะว่า อ่าเอาแหนแดงหวานไว้นะครับ
ปลา ปลาไม่เหลือสักนิดเดียว
เอาปลาไม่เหลือแล้วปลาไม่เหลือปลาไม่เหลือ
ก็กบ กบกินเหลืออยู่นิดนึง
อ่ากบก็กินเหลืออยู่นะครับเพราะว่ากบจะกินก็กินไม่เก่งอันนี้คือให้แหนแดงอย่างเดียวใช่ไหมพอดีกบเนี่ย
กบให้ได้อย่างเดียว
อ่าแล้วบ่อนี้ก็กบอ่านะฮะก็เหลืออยู่นะครับเนาะ นะครับ อ่าป่ะเดี๋ยวปิดคลิปจริงๆคราวนี้ปิดคลิปจริงๆอ่าใครต้องการที่จะติดตามน้องภูดิตติดตามได้ที่ช่องไหนนะ
วิศวกรชาวนา
อ่าวิศวกรชาวนา
อย่าลืม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ สวัสดีครับ
อ่าสวัสดีครับบ๊ายบายไปจริงๆนะครับรอบนี้บ๊ายบาย
เจอกันคลิปหน้า
ครับผม